สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยพี่น้อง ฝนมัน ฝนมันตกพี่น้องออกไปไม่ได้ ออกไปไม่ได้ไปนั่งข้างนอกไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ได้แต่มองอยู่ในบ้านเนาะ ถามว่าหนาวไหม ก็หนาว สิบสามองศาพี่น้อง ไหมคะ ในเวลานี้นะ ยายก็เลยออกมาตะเมาะตะแมะ <laughs> อยู่ตรงนี้ เพราะว่า มองดูผักอะไรเขียวๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในบ้าน ก็เห็นเขาแล้วเขาก็มีความสุขดีก็โอเค พี่น้อง แต่ว่าเห็นเขาบอกว่าพรุ่งพรุ่งนี้อาจจะอากาศดีขึ้นเนาะ ยายก็ออกมาดูผักพี่น้องเอ้ย ดูดูละ ในระดับสูง เห็นไหมคะ ตอนนี้เขาก็เริ่มเขียวพี่น้องจ๋าเขียว นี่เขียวหมดเลยอะ เขียวแบบกำลังงามนะพี่น้องนะ ยายก็เห็นว่าเขากำลังงามพี่น้องเขียวหมดเลย มองไปทางไหนก็น่ารัก มองไปทางไหนก็สวยกำลังสวยเลยพี่น้องเห็นไหม ฝนมันตกไงพี่น้องมันก็เลยได้ความเย็นเนาะ ได้น้ำเต็มที่ ของยาย ยายก็สวยของยายละโอเคนะคะ พี่น้องเห็นไหม ตอนนี้ต้นนี้ยายต้องยกมาไว้ข้างล่างพี่น้องเพราะว่าเวลาลมเขาแรงเขา ล้ม เพราะฉะนั้น มันอยู่ชั้นสูงด้วยเนาะยายก็ต้องเอาเขาลงมาข้างล่างพี่น้องเพื่อที่จะไม่ให้เขาหล่นไปข้างล่างอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นประมาณนี้ ระยะเวลาในขณะนี้ก็คือ ทุ่มห้านาทีพี่น้อง บรรยากาศขนาดนี้ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่บ้านยายไตไต เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันพี่น้อง เพิ่งผัดผักคะน้าเสร็จ ดียายมาตัดผักคะน้าด้วยอะไรด้วยก็เลย มาอัปเดตให้ดูสถานการณ์ล่าสุดในขณะนี้นะคะ อยู่ดีมีเฮงกันทุกคนเด้อพี่น้องจ๋า กับยายไทยไทย สัตตะไคร่ใบมะเกิงให้ยายเลยเด้อเข้าบ้านก่อน สัตตะไคร่ใบมะเกิงให้ยายเลยเด้อขอบพระคุณค่ะ ยายไทยไทย รักทุกคนนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีนะคะ